และในวันนี้ฮะคุณผู้ชมฮะบอกแล้วว่าหลังจากที่ผมนั้นเนี่ยใกล้จะเป็นมหาเศรษฐีมันถึงเวลาแล้วที่วันนี้ผมจะมีผู้เชี่ยวชาญอีกคนหนึ่งที่จะมาช่วยผม นั่นก็คือ มาดิขึ้นมาดิ
อ๋อ
ขึ้นมาดิขึ้นมาสักที
หืม
คุณลงไปลึกแค่ไหนเนี่ย
แหม
โอ้ย
ตัวเอง
หลังจากที่เราเนี่ยห่างหายจากสองสหายไปกี่นานแค่ไหนวะ
ประมาณ10 ปีได้
วันนี้ครับคุณอาร์ตวันนี้
อ่ะฮะยังไงสิ
ผมบอกแล้วว่าเราเนี่ยมีภารกิจแบบสำคัญมากๆหลังจากที่ผมนั้นเนี่ยทำการหาเหมืองขุดมาแบบเนิ่นนานตอนนี้เนี่ยดูเงินผมนี่รวยมากวันนี้ผมก็เลยจะมอบภารกิจให้คุณนะคุณจะต้องช่วยให้ผมเนี่ยร่ำรวยยิ่งขึ้นก็คือเรานั้นเนี่ยจะต้องทำการหาเหมืองให้ได้มากที่สุดเราเนี่ยจะต้องทำการขุดดินลงไปเว้ยแบบ ซ้ายขวาเนี่ยอันเนี้ยรูเนี้ยผมขุดไว้คุณตามผมมา
อ่า ไหนดูดิ
ปื๊ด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 ลงมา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 
เอ อ โอ้โหยังลึกเขาขุดไว้ลึกจัดเลยอะ
ลึกลึกผมขุดไปลึกมากลงมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ250เมตรแล้วใน300เมตรเนี่ยมันจะมีแบบ
โอ้
มีสัญญาณอันตรายอยู่เว้ย
มีสัญญาณอันตรายด้วยเหรอ
คือมันมีแบบเสียงแบบขอความช่วยเหลืออยู่ผมก็คิดว่าเราก็ควรจะลงไปด้วยนะเอ้ยเดี๋ยวผมเจอเหมืองคุณอาร์ต
เอาเจอเหมืองเจอเหมือง
แต่เดี๋ยวนะผมขอไปดูไอ้ก้อนแร่ด้านขวาก่อนมันเป็นแร่แบบหลากสีมากเลยมันอะไรไม่รู้ผมไม่เคยเจอมาก่อน
จะเอายังไง แล้วเราจะขึ้นไปยังไง
เดี๋ยวนะผมมีระเบิดอยู่
เอ้ยเขามีระเบิดเขามีเอ้ยเอาว่า
ปึ้มนี่เป็นไง ดูดิว่ามันคือแร่อะไร
บอมเบอร์แมน
ปั๊บ อาซูไลท์หลังจากได้แร่ก้อนนั้นมานี่เหมืองนี่เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องต่อไปด้านซ้ายเพื่อไปเชื่อมกับ
อ่ะ มัน
แกนกลาง
มีท่อเก่าคุณอยู่ใช่ไหม
แกนกลางท่อของเราระหว่างนี้คุณขุดลงไปต่อก็ได้นะคุณขุดลงไปต่อก็ได้
ได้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 
เดี๋ยวผมเนี่ยเชื่อมตรงนี้เองแล้วจะว่าไปเดี๋ยวท่อผมเจาะลงมาถึง266เมตรอย่างวะ
ผมไปดิ่งเลย คำถามมันอยู่ตรงนี้แหละ
ผมว่าผมยังเจาะท่อลงมาไม่ถึงแน่เลยว่ะคุณอาร์ตมันอยู่ที่พิกัดเนี่ย y 266 266 เมตรแต่เดี๋ยวเราเนี่ยดำดิ่งลงไปที่300เมตรก่อนเดี๋ยวคุณอาร์ต
อ่ะ
คุณนิดดิ่งอย่างเดียวคุณไม่เก็บแร่ที่มันดูแบบมีคงมีค่าสักหน่อยเหรอเนี่ยฮะ
ไง เก็บผมแวะเก็บอยู่เมื่อกี้ผมแวะเก็บอยู่นี่ผม
เนี่ย นี่คุณเห็นก้อนซ้ายขวานี่ไหมเนี่ย
แวะกลับมานี่อยู่ เออของดีของดีเดี๋ยวผมมาไง
ของเนี่ยอ๋อเดี๋ยวมาเก็บใช่ป่ะโอเคของผมเต็มแล้วเดี๋ยวผมกลับขึ้นไปข้างบนก่อนเมื่อกี้ผมเก็บมาได้10,000อะไอ้แร่อะไรวะไอ้เมื่อกี้แร่อซูไลท์นี่ขายได้ 900 ปึ๊บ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 ชึบปึ๊บถึงแล้วอุ้ย
เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ไว้ เอ้ยเอาว่ะ
เอาแล้วผมลงมาเลยคือตอนนี้เนี่ยผมมาถึง 300เมตรแล้วเว้ยคุณอาร์ตแต่เขาบอกว่าให้เรานั้นเนี่ยไปที่400เมตร
อ่า อ่า มันก็ให้เราไปเรื่อยอ่ะเอาจริง
เชื่อมเหมืองท่อของเราก่อนดีกว่าเราจะได้แบบร่ำรวยมากขึ้นกว่านี้เว้ยเอาละตอนนี้เป้าหมายของผมคือผมเนี่ยจะต้องขุดไปให้ได้ถึงแบบ266เมตรผมจำได้แล้ว
เออ 266นะ
266เมตรใช่ใช่ใช่
อ่า
ระหว่างนี้คุณแบบอาจจะลองไปขุดด้านซ้ายก่อนก็ได้นะเอาละคุณอาร์ตตอนนี้เนี่ยผมขุดแบบพร้อมต่อเหมืองแล้วเดี๋ยวรอท่อมันลงมานี่ผมก็ได้เหมืองแล้วตอนนี้คุณอยู่ไหนเนี่ย
นี่ผมขึ้นมาข้างบนผมมาขายดินขายแร่ก่อนทีนี้
อ๋อ ผมนึกว่าแบบคุณกลายเป็นเด็กหลงทางอยู่ในแบบใต้พิภพไปแล้วเนี่ยเอาละต่อจวบเอาละเรียบร้อยคุณอาร์ตพร้อมยังพร้อมยัง
เดี๋ยว มา
เฮ้ย
มาเหรอมาเหรอ
เดี๋ยวผมขอแบบไปซื้ออัปเกรดแบบยานของผมอันใหม่ก่อนผมบอกเลยว่ายานรบลำต่อไปของผมเนี่ยคือแมงป่องไว้คุณอาร์ต
เฮ้ยเขามาแมงป่องวะ
ซื้อมาแล้ว อัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด อัปเกรดแบบเกือบเต็มแบบรัวๆอ่ะเดี๋ยวนะอัพคลังเก็บดินอัพขนาดคลังสินค้าแล้วก็พลังงานดอกเจาะอีกขั้นเดียวผมได้ขาด
เออเออเอาเข้าไป
30,000 ต้องบอกว่าขาด10,000เดียวขาด10,000เดียวเท่านั้นคุณอาร์ตไป
เอาวะเอาวะเอาวะ
เดี๋ยวเราเนี่ยแบบลงไปข้างล่างกันดีกว่าเมื่อกี้เราเจาะตรงไหนไปวะคุณอยู่ไหนเนี่ยคุณอาร์ตเราต้องลงรูนี้ไปเว้ยคุณอาร์ตเราต้องลงไป400 เมตรไปนี่เราขุดไปลึกมากนะ300
นะ ได้เลย
เมตร400 เมตรผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าขุดไปขุดมาเนี่ยเราอาจจะแบบไปถึงแกนโลกเลยก็ได้นะเว้ย แบบ
โอ้ยมันขนาดนั้นเลยอะ
ใจกลางโลกอ่ะคุณอาร์ตคิดดูลงไปปุ๊บเจอลาวาอะไรอย่างเงี้ย
เรา เราก็ละลายอยู่ข้างหน้าไม่รอด
จะว่าไปดินมันดูเปลี่ยนสีเฮ้ยไอ้ก้อนแร่สีแดงนี่ของแพงนะคุณอาร์ตเราควรจะเก็บกลับไปด้วยเว้ยตอนนี้เราได้เดินทางมาถึง320กว่าเมตรโดยฝีมือคุณอาร์ตที่นำทางผมลงไปซึ่งผมนั้น
ได้แล้ว
จะแวะหาแร่เพื่อเอาไปขายใช่ใช่ใช่
<laughs> ฟาร์ม
เดี๋ยวผมแวะฟาร์มแล้วเดี๋ยวผมเอาของไปขายเดี๋ยวผมอัปเกรดนี่ยานผมเต็มนี่เดี๋ยวผมเจาะทะลวงแบบอย่างรวดเร็วเลยคุณอาร์ตจริงๆนี่ผมครบแล้วนะเดี๋ยวผมกลับขึ้นไปเลยเดี๋ยวผมระเบิดหินตรงนี้ทิ้งก่อน
ฟาร์มก่อนคุณอีก เออ เออคุณ ระหว่างเนี้ยคุณไปเดี๋ยวผมนำร่องไปให้
โอเคคุณนำร่องไว้เลยเดี๋ยวผมกลับขึ้นไปแล้วอัปเกรดแล้วเดี๋ยวผมลงมาอีกรอบหนึ่งมาแล้วคุณอาร์ตผมอัปเกรดดอกเจาะแบบเต็มแล้วเหลือแค่ความเร็วในการบินผมบอกผมพร้อมแหละผมลงไปขุดรอคุณเลยคุณรีบมาเลย
เออ เออ เนี่ยผมขึ้นไปขายดินกัน
โอ้โหส วนผมไปเมื่อกี้ดีนะไม่ชนกันระเบิดอ่ะเฮ้ยผมเจอก้อนอะไรไม่รู้สีแดงๆว่ะคุณอาร์ต
ไอ้สีแดงๆอ่ะแป๊บนึงผมซื้อระเบิดลงไป ตึ๊ดไหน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 
นี่ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือนี่
ไหนไหนไหนเอ้ยโอ้โห
เห็นก้อนด้านบนปะ
เออมันเป็นแบบแดงใหญ่อ่ะแบบบึ้มบึ้มเลยอ่ะ
ผมว่ามันต้องเป็นแบบอัญมณีแน่ๆมันต้องเป็นอัญมณีแน่ๆเดี๋ยวผมจะแบบลองเก็บมันขึ้นมาดูไว้ว่ามันคืออะไร
ลอง คุณไปลองเก็บระหว่างนี้เดี๋ยวผมต่อตอน
อะไรอะ รูบี้มันคือรูบี้เว้ยคุณอาร์ตเดี๋ยวผมเนี่ยจะขุดดินให้แล้วคุณก็หาเงินไปโอเคป่ะ
อ่าได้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 เลยได้เลย
เฮ้ยจะเจอว่ะคุณอาร์ตลงมา
เฮ้ย เจออะไร
เจอสมบัติอันนี้เนี่ยคุณเก็บไปแล้วคุณเอาไปขายแล้วผมบอกเลยว่าร่ำรวยแบบมหาเศรษฐี
เจออะไรเจออะไร เอาว่าว่า ไอ้กล่องไม้ข้างล่างอะนะ
กล่องไม้ข้างล่างคุณลงไปเลยคุณลงไปเลย
อ่าเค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 ได้เลย
ระหว่างนี้เดี๋ยวผมเจาะลงไปต่อนี่เดี๋ยวนะอีก30 เมตรก็น่าถึงแล้วเนี่ยเฮ้ยผมเจอเหมืองอีกที่หนึ่งว่ะคุณอาร์ต
อ่า
แต่ปัญหาคือนะตอนนี้เราขุดมาตรงนี้ลึกมากใช่ป่ะ แล้วคือ
ใช่
เราต้องไปขุดอีกแถวนึงเพื่อมาเชื่อมกับเหมืองอ่ะคุณอาร์ตแบบผมฝากคุณอาร์ตขุดลงแนวท่อลงมาแบบเชื่อมกับเหมืองได้ไหม
ได้ดิเดี๋ยวผม
392เว้ยคุณอาร์ต
392นะครับผม
ผมเนี่ยจะขุดจากขวาไปหาตรงกลางเว้ยส่วนคุณเนี่ยขุดจากข้างบนเนี่ยลงมาข้างล่างให้ผมจะขุดแบบ
ได้ได้
แล้วมันจะมาเจอกันพอดีที่เป็น
X 25
เป็น x ใช่ x 25ป่ะ25เหรอ
25 25
โอเค 25เนี่ย25เหรอ
มัน ใช่ของผมอ่ะมันเขียนว่า x 25จากข้างบนลงมาเลยอะแนวท่อนั้นอะ
คือตอนนี้ผมมา x14 แล้วนะ
หมาย14แล้วเหรอ
<laughs> ใช่แสดงว่าอ๋อแสดงว่าผมไปขุดเลยมาเยอะเกินไปใช่ไหมเฮ้ยคุณอาร์ตตอนนี้ผมมาถึง 400แล้วผมขุดเพลินไปหน่อยผมเจอมีเสียงขอความช่วยเหลือแล้วเขาบอกว่าอยู่ข้างหน้าแล้วก็
ว่าไงครับ อยู่ข้างหน้า
มี แรงสั่นสะเทือนแล้วก็ตัดการเชื่อมต่อไปอีกแล้วมันต้องให้เราไป500เมตรแน่ๆนี่เราต้องขุดไปถึงแค่ไหนเนี่ยเรากำลังโดนหลอกอยู่หรือเปล่าวะเนี่ยคุณอาร์ตอะ
นั่นดิ
ลงไปนี่
ผมไม่รู้เหมือนกัน
มันจะมีสัตว์ประหลาดรอกระซวกเราอยู่ป่ะเนี่ยผมกำลังกลับขึ้นไปคุณอาร์ตเดี๋ยวผมไปช่วยเจาะรอผมแป๊บกริ้งขายของโอ้โหรอบนี้ผมได้มา 13,000แหมร่ำรวยจริงๆแล้วเดี๋ยวเอาดินไปทิ้งแล้วเดี๋ยวผมจะลงตามคุณไป
ร่ำรวยร่ำรวย ได้ได้ได้
392ใช่ไหมคุณอาร์ตเดี๋ยวผมเนี่ยซื้อท่อ
ใช่ใช่ใช่
ดิ่งลงไปรอเลย392ใช่ไหมคุณท่องไว้ passive income กำลังจะมา
เออ
passive income กำลังจะมา
อพาร์ตสิบ อินคัม
เรากำลังจะแบบนั่งเฉยๆก็รวยแล้วคุณอาร์ตปัญหาคือผมนะเนี่ยจะต้องเจาะให้เร็วกว่าท่อที่มันแบบยืบลงไปไว้ซึ่ง ผมแซงมาแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวนะมัน
พอ พอตามไม่ทันอีก
โอ้โหต้องระเบิดก่อนต้องระเบิดก่อน
หืด
ท่อมาแล้วเหรอคุณอาร์ตท่อมาแล้วเหรอ
หืดเออมาแล้ว
ท่อมาแล้วเหรอ 39 โอ้เดี๋ยวชิบเป่งละระเบิดทันปะวะเนี่ย
คุณเอ้ย มาแล้วมาแล้ว
ระเบิดระเบิดชิบเป่งละ
เอาแล้ว
ระเบิดมันก้อนหินมันเยอะมากอะ ตอนนี้ผมใช้ระเบิดหมดแล้วอะเดี๋ยวนะยังเหลือระเบิดเดนไว้สวยสวยคุณอาร์ตสวยสวยสวยลงต่อลงต่อ
มันเยอะ เฮ้ย นี่ผมมาช่วย ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปวะไปอะมีระเบิดอีกเปล่ามีระเบิดอีกเปล่า
มามีคุณลงมาได้มีแล้ว
ระเบิดให้หน่อยระเบิดให้หน่อย
อืมอืมมาไง
สวยสวยสวยลงแล้วถึงแล้วเอ้ย
เออมา
มีเหมืองด้านซ้ายมีเหมืองด้านซ้ายเหมืองฟรี
โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวผมเจาะลงเดี๋ยวผมเจาะลง
เอ้ยคุณเจาะซ้ายคุณเจาะซ้ายเดี๋ยวผมเจาะลง
โอเคโอเคโอเค
โอเค ผมเจาะลงผมเจาะเร็วคุณขึ้นเจาะซ้ายเลย
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมเอา
เดี๋ยวจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
นู่นนู่นนู่นโอเค
เดี๋ยวนะทันปะวะ9 9เท่าไหร่วะ3มาแล้วโทรมาแล้ว แปลกแล้วเอ้ยผมเจอเดนไมต์กลางทางว่ะขอเก็บก่อน
เอาคุณเก็บเร็วคุณเก็บก่อน
มันทันปะวะถ้าสมมุติมันมาถึงมันจะเป็นไงวะอ๋อคุณอาร์ต
ต่ออยู่ มันก็หยุดไง
คือเราไม่ต้องรีบมันหยุดรอ
อ๋อเหรอ
โธ่ไอเราก็โง่ต่กใจแล้วว่าแบบท่อจะพังอะไรอย่างงี้งั้นเราไม่ต้องรีบแล้วคุณอาร์ตเราไม่ต้องรีบแล้วเมื่อกี้เราเจอเหมืองที่300แล้วทำไมผมลงมาเร็วจังวะเฮ้ยเลยแล้วคุณอาร์ตเมื่อกี้ผมเห็นแล้ว
โธ เออ คุณเห็นแล้วใช่ไหม
ผมเห็นแล้วตาลายเลยนี่ตรงนี้
อ๋อเออผมเจอแล้ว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 
3 3 5คุณต่อเลยคุณต่อด้านซ้ายเลย
มับ
เลยคุณอาร์ต
ปุ๊บ
สูงไปสูงไป
ไปผมซื้อมาเกินอยู่
เฮ้ยมันเก็บกลับมาได้มันเก็บกลับมาได้มันเก็บกลับมาได้
บอกอย่างงี้ เดี๋ยวผมไปเก็บ
มันถอดก็
ถอดไงอะ
เอากดผิดเอาผมไปกดระเบิดเดี๋ยวนะ กด
อ๋อเนี่ยกด F ค้าง
เอาคุณทบปากถอดเก่าเข้ามาด้วยเมื่อกี้โอ้โหผมระเบิดซะ
เรียบร้อย
เอ้าอะไรวะน่ะอะไร
เฮ้ยเฮ้ยมันเป็นบั๊กเป็นบั๊ก
แล้ว นี่คืออะไรอ่ะคุณอาร์ตเกิดอะไรขึ้น
มัน <chuckles> มันคือปรากฏการณ์มันเป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติคุณนี้
ท่อพิเศษ เอาเป็นว่าเราจะทำเป็นคิดซะว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็แล้วกันนะคุณอาร์ต
อืมไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่มีไม่มีไม่มี
แต่งั้นเดี๋ยว ผมลงไปจัดการข้างล่างต่อก็แล้วกันนะ
เออ
ถึงแล้วคุณอาร์ตถึงแล้วถึงแล้ว
ไงอะ
192ป่ะวะใช่แหละใช่แหละเดี๋ยวนะเราจะต้องทำการเชื่อมตรงนี้ เรียบร้อยคุณอาร์ต นี่ คราวนี้แบบเงิน passive income เราจะเด้งแบบมหาศาลเป้าหมายของเราต่อไปเนี่ยก็คือเราจะลงไปที่400เมตรเว้ยคุณอาร์ต
<chuckles> อ่าโอเค
เอ้ยเดี๋ยวนะฮะเราลงไปแล้วนี่400เมตร500 เมตรลงไป500เมตรเฮ้ยอันนี้แร่ชนิดใหม่ปะเนี่ยทองคำป่ะเฮ้ยผมได้ทองคำกรุงกริงกรุงกริงไหนดูซิทองคำขายได้
ใช่ โอเค
1,400เว้ยคุณอาร์ต
1,400เลยเหรอ
ถ้าสมมุติเราได้แบบผมบอกเลยนะเส้นทางเศรษฐีคือถ้าเราได้แบบก้อนละ 1,400ใช่ป่ะเราเก็บสักแสนก้อนนะคุณอาร์ตคิดดูเราจะร่ำรวยขนาดไหนคุณอาร์ตผมเจอเหมืองอีกแล้วคุณอาร์ต
อ่า คุณเจอเหมืองอยู่ฝั่งไหนเนี่ย
ตอนนี้ผมเจอเหมืองอยู่ฝั่งซ้ายเว้ยเราแค่แบบขุดลงมาตรงๆใช่ป่ะคราวนี้เราก็แค่เอ้ยเดี๋ยวนะ
อ่า
อย่างนี้ก็ต่อท่อลงมาได้เลยนี่หว่าเพราะว่าผมเนี่ยขุดแบบตรงแบบทางลงดิ่งๆมาเลย
ใช่ถ้าเกิดเราขุดตรงนี้ตั้งแต่แรกนี่คือเราไม่ต้องไปนั่งขุดสองรอบไง
คือบางทีมันมองไม่เห็นไงคุณอาร์ตถ้าสมมติเราขุดมาตรงๆเนี้ยเรามองไม่เห็นไงเดี๋ยวผมเนี่ยแบบ teleport กลับขึ้นไปก่อน430ใช่ป่ะเดี๋ยวผมซื้อแบบท่อต่อลงมาก่อน
เออ
แวบ
433 433นะ 433นะ
มาแล้ว ฮะ430ซื้อ passive income เมื่อกี้เท่าไหร่นะคุณอาร์ต 430ใช่ไหมโอเคแล้วก็ท่อด้านซ้ายโอเคไม่มีปัญหากำลังลงกลับไป
ศูนย์ อ่า
เอาละท่อถึงและ เชื่อมเอ้ย
เฮ้ยอะไร
เชื่อมผิด
เออชีวิตเปลี่ยน
ยกเลิกได้ยกเลิกได้ยกเลิกเรียบร้อยแล้วก็แนบท่อปุ๊บเรียบร้อยคุณอาร์ต
อ่า
ไม่มีปัญหา
ระหว่างนี้ผมแอบไปทำการอัปเกรด merch ของผมก่อน
เฮ้ยนี่มันแก๊งแมงป่องซิ่งนี่หว่า
ซ้ายมือซ้ายมือ
อะไรมีเหมืองแล้วเหรอ
เออเนี่ยแนวตรงเลยแนวดิ่งเลยเนี่ยคุณออก
แนวนี้เลยเหรอคุณขุดไป
เออออก
มีระเบิดป่ะ
นี่
แล้วอย่างนี้เราจะขุดไงฮะโอ้ยโอเค464ใช่ป่ะโอเคเดี๋ยวผมไปซื้อท่อก่อน
นี่ อ่า 464เมื่อกี้ผมเหาะขึ้นไปผมเจอเรือบินว่ะ
จริงเหรอ
เฮ้ยคุณลอง
คุณบอกว่าคุณเหาะขึ้นไปบนฟากฟ้าแล้วคุณเจอเรือบินอย่างนั้นเหรอ
เออเรื่องจริงคุณมาแนวเนี้ยแนวท่อแนวท่อแนวท่อเลย
เอางี้ก่อนที่เราจะลงไปข้างล่างอ่ะเราบินขึ้นฟ้าก่อน
ไปดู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 เออไปดูดิ
ปึ๊บปะ ตามมา มีจริงเหรอบนท้องฟ้าเนี่ยนะเฮ้ยเจอเหมือนกัน
จริงๆ เออ เออบอกแล้วมันมีเรือ
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยกระเด้งด้วย
เนี่ยมันมีบอลลูนเอ้า เอ้ย
เดี๋ยวนะเฮ้ยอยู่บนบอลลูนได้
ยังไงดิ เอ้ยมันยังไงวะมันมีอะไรปะวะ
แล้วบนบอลลูนมีอะไรอ่ะ
นั่นดิ
อ้าว
เราขึ้นมาทำไมวะ
เฮ้ยงั้นลองขึ้นไปอีกไหม
เออลองดูลองมันต้องลองปะวะ
นี่ออกโอกาสไปเลยป่ะ ปึ๊บ อึ๊บ เหมื
เฮ้ย
อนจะสุดแล้วป่ะ
สุดแล้ว
เหมือนจะไม่ไปแล้วป่ะ
มันตันอยู่ที่-100
โอเคใช่พิกัดมันไม่ไปแล้วแสดงว่าได้แค่นี้แล้วมันมีแค่บอลลูนตรงนี้เหรอ
เออมันจะไปฝั่งซ้ายฝั่งขวาจำเองไว้ก็แล้วกันจะได้ไม่หลง
เราอยู่ x 20เราไปผมมาซ้าย
อ่า ผมไปขวา
ไม่มีอะไรเลยว่ะคุณอาร์ต
ผมอ้างอิงจากบอลลูนแล้วกันอ่ะ
โอเคไม่มี มีแค่บอลลูนเอ๊ะเราก็นึกว่าจะมีอะไรหรือว่า
ไม่มีนะ
แต่บนบอลลูนมันก็ดูไม่มีอะไรนะ
สุดแล้วสุดแล้ว
เราระเบิดบอลลูนไหม
เอามันพูดขนาดนี้มันต้องเอาแล้วปะวะ
ลองโอ๊ยลองระเบิดบอลลูนดีกว่าคุณอาร์ตลองระเบิดบอลลูนผมจะระเบิดแล้ว
อ่ะ
เอ๊ะอาจจะต้องใช้อีก อย่าง
นิ่งสนิทเลยวะ
แต่มันสั่นนะมันสั่นนะ
มันสั่นเลยเหรอ
แต่มันอาจจะเป็นบอลลูนแบบสุดแข็งแกร่งก็ได้คงอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกคุณอาร์ตเดี๋ยวผมไปซื้อระเบิดก่อนเปลืองไหมเนี่ยคุณอาร์ตแบบนี้มันเปลืองไหมเนี่ยฮะมันเปลืองไหมไปคุณอาร์ตเรากลับไปทำภารกิจดีกว่าเป้าหมายของเราคืออ่ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้เราเจอเหมืองที่เท่าไหร่วะ
เออมัน ไม่ เอ่อ
460
4660
เหรอโอเค
โดยประมาณป่ะโดยประมาณนั้นอะ
ผมก็จำไม่ได้ว่ะเอาไปว่าไปลงไปดูแล้วกันแล้วเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องลงไป500เมตรอยู่ดีอะคุณอาร์ตและถ้าข้างบนเนี่ยถ้าข้างบนมันมีแบบมันมีของซ่อนอยู่เนี่ย แสดงว่าข้างใต้เนี่ย มันอาจจะเราอาจจะเจอเมืองใต้พิภพก็ได้นะเว้ยคุณอาร์ต passive income ของเรามาแล้วจะว่าไปเนี่ยเราเจอแต่ด้านซ้ายด้วยด้านขวามันไม่มีบ้างวะ ฮะ
คือเราอาจจะไม่ได้ค่อยสำรวจทางขวาป่ะวะ
เป็นไปได้เฮ้ยเดี๋ยวคุณอาร์ตผมเจออะไรไม่รู้ก้อนมันสีม่วงๆเว้ย
ว่าไงวะ ว่าอะไรวะ
มันต้องเป็นแบบทรัพยากรชนิดใหม่
เฮ้ย ลาปิสเปล่า
จึ๊บ amethyst amethyst มันคือ amethyst
อเมทิสอเมทิส
มันคือ amethyst เป็นของน่าจะแพงเอาเรื่องอยู่แล้วมันสีม่วงมาขนาดเนี้ย
ลงมาที่495ข้างล่างมันเหมือนมีสิ่งก่อสร้างแล้วแบบนี้
เฮ้ยคุณอาร์ตคุณเจออะไรนะคุณบอกคุณเจอสิ่งก่อสร้างอย่างนั้นเหรอ
ผมหยุดก่อนผมหยุดก่อน ผมหยุดเลยผมหยุดเลย
ผมกำลังลงไปผมกำลังลงไปแต่ตอนนี้
ผมหยุดแล้ว
ของเต็มตัวเลยอุ้ย
ดู
เฮ้ย
เห็นปะเห็นปะ
มันเหมือนที่ผมพูดเลยป่ะเราอาจจะเจอเมืองใต้ดินที่มันมีแบบห้องวิจัยและดู
เออ เออ
มี
นั่นคอม
แอร์ผมว่าชัดเลยเดี๋ยวขึ้นไปเทดินเทของก่อนเดี๋ยวเรากลับลงมา
เออ ไปเคลียร์ตัวดีกว่าไปเคลียร์ตัว
เคลียร์ตัวก่อนเราจะได้ลงไปยาวๆผมขออัปเกรดไอ้นี่ของผมก่อนปึ๊บอัปเกรดมาผมเต็มแล้วตอนนี้ scorpion ของผมเนี่ยเต็มแล้วเดี๋ยวอันต่อไปผมอัพเป็นเต่าดีกว่าแล้วจะว่าไปเดี๋ยวเราจะต้องแบบว่าทำการระเบิดเพื่อทะลวงลงไปเพราะว่าหรือว่าเราสามารถเจาะลงไปได้ว่าเมื่อกี้ผมก็จำไม่ได้ด้วยว่ามันเป็นดินหรือว่ามันเป็นแบบเหล็กเฮ้ยเป็นดินว่ะคุณอาร์ตผมถึงแล้ว
มัน
ดินล้วนเนี่ยลงมาเลยคุณอาร์ตลงมาเลยนี่เดี๋ยวผมเนี่ยไป
เฮ้ย เฮ้ยปั๊มน้ำมันจริงว่ะ
อุ้ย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 อะไรอะบ้านเขาบอกบ้านมีที่นอนผมหลบอะคุณหายไปคุณลองกด E ที่ประตูดิ
เอ้ยเออ เฮ้ยดูผมไต่กำแพงว่ะเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ย ปึ๊บ
ดูดิ
แล้วคนเราจะต้องเอ้าผมเข้าไปในบ้านแล้วอะ
อ่ะคุณออกมาคุณออกมาก่อน
เดี๋ยว นี่ผมเดินออกมาสำรวจแล้วเนี่ยแล้วทำไมผมลงหุ่นยนต์มาเดินเนี่ยเอ้ยนี่อะไรอะไอ้ มันดูเหมือนเตาไฟฟ้านะใช่ป่ะ
เหมือนเป็นเครื่องปั่น เออมันเป็นเหมือนหม้อแปลงไฟนี่มันกด
เดี๋ยว
repair ได้ด้วยนะเนี่ย
repair ได้ด้วยเหรอเดี๋ยวผมขึ้นยานแป๊บจึ๊บขึ้น
เออ คุณมาขึ้นยานมันบอกว่า repair ได้ว่ะ
เดี๋ยวผมมาแล้วไปคุณลองซ่อมดิคุณอาร์ต
เออซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
ผมช่วยอะไรผมซ่อมแป๊บนึง
เขาบอกว่าเออคุณซ่อมเร็วมันบอกว่า
ไฟกลับมาแล้วแล้วเขาบอกให้เรากลับไปที่ไหนกลับไปที่บ้านเหรออ่ะเอาดิเปิดดิ
เออไฟกลับมา
แล้วไงอ่ะประตูล็อกมีกระดาษเขียนว่าล็อกตลอดเวลาอะไรทุกอย่าง
เอ้ย เอา เฮ้ย
แล้วเราควรจะเปิดประตูไหมคุณอาร์ตให้อย่างนั้นอ่ะ เอ้า
นั่นน่ะดิ
แล้วเปิดแล้วเดียวดิแต่ตรงเนี้ยคุณอาร์ตผมเห็นเหมือง
เออ เมืองไหนเมืองไหนซ้ายขวา
นี่ซ้ายเมื่อกี้ตอนเดินนี่เจอแล้ว
ซ้ายซ้ายอีกแล้วเหรอ
เราต้องลงมาตรงนี้เดี๋ยวคุณอาร์ตฝากขุดจากด้านซ้ายไม่ใช่เดี๋ยวคุณไปขุดจากด้านซ้ายมา
ด้านซ้ายนี่นะ
เดี๋ยวผมระเบิดตรงนี้แล้วก็ทำการขุดเชื่อมไปที่เหมืองอยู่ที่
เออ อ่า โอเค
496เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นไปต่อท่อลงมาด้วยแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะลงไปสำรวจด้านล่างหลัง500เมตรกันต่อ496ใช่ไหมคุณอาร์ต
ใช่ใช่ใช่
49 ผมต่อไป499เลยลงแล้วปื๊ดแล้วจะว่าไปเนี่ยถ้าสมมุติมันมีประตูที่ปิดไว้ตลอดเวลาอยู่แล้วก็พื้นดินที่สั่นสะเทือนอยู่เนี่ย
อ่า
มันอาจจะมีตัวอะไรซ่อนอยู่ก็ได้นะเว้ยคุณอาร์ต
มันมีตัวเหรอ
เป็นไปได้ไหมผมว่าเป็นไปได้อยู่นะ
คือ คือเขาก็บอกอยู่ว่าปิดตลอด
เขาบอกว่าแบบปิดตลอดอะปิดไว้ตลอดอะไรประมาณเนี้ย แล้วควรจะต้องระวังว่าไอ้ลุงนี่มันดูแปลกๆนะมันดูเหมือนแบบ
เออแบบ
มันหลอกล่อให้เราลงมาไงไม่รู้ว่าคุณอาร์ตผมมีความรู้สึกว่าแบบหุ่นเรามันเริ่มแบบช้าๆแล้วป่ะคุณอาร์ต
มันต้องอัปเกรดเปลี่ยนตัวแต่เราเพิ่งอัพตันน่ะนึกออกปะแล้ว
คือ เงินหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ผมอัปเกรดเต็มแล้วแต่เงินผมหมดเกลี้ยงแล้วแต่ดินผมเต็มแล้วตอนนี้ดินผมเต็มแล้วเดี๋ยวผม
เออ เออ
teleport กลับขึ้นไปก่อนแล้วเดี๋ยวกลับลงมาใหม่ไหนดูซิขายได้เท่าไหร่เนี่ยรอบนี้โอ้โหผมแบบเก็บทองมาเยอะมากนะเก็บทองมา11ก้อนขายได้ 24,000 คุณอาร์ตคือยังไงเนี่ยเป้าหมายของเราคือเราจะต้องลงไปแบบ600เมตรเหรอหลังจากที่ 500เมตรผ่านไปคือเราต้องลงไปอีกแล้วถ้าสมมตินี่เราผ่านห้องวิจัยมาแล้วเนี่ย600 เมตรต่อไปเนี่ยเราจะเจอกับอะไรอีกเนี่ยจึมเอาล่ะตอนนี้เราได้เดินทางมาถึง
อืม มัน
Y 550หรือว่า Y 550เราลงมาที่550เมตรแล้วคุณอาร์ต
อืม
ทำไมมันไกลขนาดนี้วะเนี่ยขุดจนเต็มทุกอย่างอะตอนนี้ผมเต็มทุกอย่างแล้วเดี๋ยวผมกลับมาใหม่แล้วกันขอขายของแป๊บผมว่าเดี๋ยวผมจะเก็บตังค์มีอีกแบบแค่ประมาณ300 200แล้วก็100ครบแล้วผมซื้อเต่าเลยดีกว่าคุณอาร์ตผมคิดว่าเต่าเนี่ยน่าจะ คุ้มค่าเพราะว่ามันสามารถเก็บดินได้4ช่องแล้วก็ เก็บสินค้าได้5ช่องแล้วก็พลังงานดอกเจาะเนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะผมคิดว่ามันน่าจะคุ้มค่าซื้อมาก่อนก็แล้วกันและส่วนการอัปเกรดนั้นเนี่ย
อืม
เดี๋ยวค่อยมาอัพเต็มแล้วค่อยเอามาใช้กันแล้วกันนะไปคุณอาร์ตออกซ้ายออกขวาออกซ้ายออกขวาทำแบบฐานเอาไว้คุณเจาะด้วย
เลี้ยวขวา อ๋อ
เดี๋ยวไอ้ก้อนสีม่วงๆเนี่ยคุณเก็บไว้เยอะๆไว้คุณอาร์ตเพราะว่ามันจะทำให้คุณร่ำรวยเว้ยคุณอาร์ต590แล้วคุณอาร์ต590แล้วจะ600 แล้วผมบอกเลยว่ามันจะต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่ๆ600เมตรเนี่ยมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยล่ะอุ้ยข้างล่างแบบแร่สีม่วงเยอะมาก600เมตรแล้วไหนดูดิ
เฮ้ย เฮ้ย 600ป่ะ
เชื่อมต่อวิทยุได้ยินเสียงแปลกๆเอ้ยโอ้ยสั่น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 
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
เดี๋ยวนะมันบอกมันจะให้ตังค์เพิ่มว่ะมันจะให้ตังค์เพิ่มมันบอกให้เราไป700เมตรฮะ
คือคือมันเอาตังค์
มันเพิ่มเรื่อยๆมันเอาตังค์มาล่อเราคุณอาร์ตเอาแล้ว
มาเอาตังค์มา เออแล้วเราทำไหม
ไอ้ก็ทำดิช่วงนี้อยากรวยอยู่พอดีเลยให้ตายดิโอ้ยของเต็มแล้วคุณอาร์ต
เออ <chuckles> ของเต็ม
ลงไปได้เท่าไหร่วะเนี่ย608เมตร นี่คือวันนี้
608 เมตร
เราเจาะจาก300อ่ะ300ลงมา600ลงมาอีก300เมตร
อื้อฮือ
โอ้โหเรียกได้ว่าแบบทะลวงมาแบบไกลเลยเดี๋ยวขอขึ้นไปอัพแบบหุ่นยนต์ของผมก่อนไหนดูซิหลังจากลงไปข้างล่างเนี่ยขายได้รอบละเท่าไหร่วะเนี่ยอุ้ย เกือบ 30,000นะคุณอาร์ตรอบนึงอ่ะเอาล่ะไหนดูซิเต่าของผมเนี่ยอัปเกรดได้กี่เวลวะเนี่ย11เวลเหรอ 11เวล
เดี๋ยวละเดี๋ยวละ
อัพพลังงานดอกเจาะอัพคลังเก็บดินอัพขนาดสินค้ายังไม่ครบใช้อันเดิมก่อนใช้แมงป่องก่อนไว้เดี๋ยวแบบ part ต่อไปเดี๋ยวผมค่อยมาเปลี่ยนเป็นแบบ ขุดเต่าแล้วกันและใน part หน้านะฮะไม่รู้ว่าจะมาอีกหรือเปล่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะทุกคนส่วนในวันนี้พวกเราสองสหายต้องลาไปก่อนไปก่อนนะจ๊ะ bye จ้าอืดจึ๊บปุ๊ช
bye bye
เฮ้ยคุณอาร์ตเราเป็นฝาแฝดกันเหรอ
เออเราเป็นฝาแฝดดูหุ่นดิเห็นว่าเราใช้หุ่นเหมือนกันนะเว้ย
เฮ้ยเราควรจะนั่งกินแบบว่าน้ำชากันสักถ้วยไหมแบบเหนื่อยเหนื่อยขุดมันเหนื่อย
เออ กินได้ไหมกินนั่งหน่อยนะขอนั่งนะ
เอ้ยขอ